สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร Channel ครับ พามาดูที่เทครับ แคบมากครับนี่ดูเสี่ยทะครับ แคบไม่แคบดูเอาครับ นี่ คันนี้เล็กสุดเลยครับ ในทีมงาน นี่ครับ จะเป็นคันคลองครับตัวนี้ นะครับ เสี่ยทะครับเสี่ยทะ ครับที่เทอาจจะย้อนแสงครับ
หมดเลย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  หมดเลยหมดเลย หมดเลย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 
โอ้ เกียร์แล้วมีแต่รุด รุดอีกละ
บ่ได้เห็นอย่างแล้วมื้อนี้
อีกเท่านึง
มาหมดเลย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 
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง พอพอพอ
เอ้า
นำเลย
เดินหน้าได้บ่เขาจะน้อยเขามันวางหัวเขา ฮะ เอาหัวกี่แบบผม เอาเขาจะน้อยน้อยมันมาผมเอาเขาไปเขามา เดินได้บ่ เขาจะน้อยเขาน้อยมัน เอากระเป๋าตัวแรก พอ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 แรกแรก เอาเอา
พอพอพอ โยกจังหน่อยกัน ที่เทแคบมากทำทางลงทำทำทางเข้าบ้านครับ
อ่านผมจะซึ่งอย่างนี้ขวางมือ
เบิดซิด สตาร์ทดูหาไดวะ
พอสตาร์ทแล้วขาเกียร์อยู่
วะ อ้าว เกียร์หลุดอีกแล้วครับ รถห้างอีกแล้วครับรถห้าง
เดซัน รถห้างอีกแล้ว
<laughs>
โง่ไปบ่ ไปบ่บอกรอดไป โตโต้ไปไปไป
เดี๋ยวครับ เกิดอุบัติเหตุแล้วครับ
เล่นแล้ว
เกียร์หลุดครับเกียร์หลุด หาอีหยังเจ้าฮักนี่อันนี้ นี่แล้วนี่
นี่
ของเจ้าได้นี่ นี่
ฟาดฟทีดิ
ไม่อยากหักว่ะ
เออนี่ มันมาจากไสนี่เอาตัวนี้เอาเล็กตัวนี้มันมาจากไสเอา นี่ ขาดเลยนี่หาแต่ขาดบางดีนี่นี่
ลูกยางแท่นบ่
บ่ลุกลุกยางจังเลยเหล็กกระดอได้นั่น
บ่ยันมันคุ้มกับลูกยางหั้นนะ
เออ ยกหัวมึงดูหา ยกได้อยู่บ่บ่ได้ได้นี่ต่ำแท้
ฮะ
ยกได้อยู่บ่หัวนี่
ไม่ยังต่ำ
หัวนี่
เทได้ครึ่งเดียวนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ยกหัวบ่ได้ ยกมันก็ละคากับมันนั่นเหรอ คา ตก
โอ้ได้อยู่ไอ้กล้อง
เออ แล้ววะ
เสริม
หนึ่งสองอึบ หาเบิ่งดูหา ตัวเด้ฮะ
ไม่อยากครับ บ่ทันเห็นแหล้ว
อันนี้บ่
บ่บ่บ่
อ๋อ ไม่อยากครับ ฮะ เอาไฟเผาบ่
เอาไปมาเอาไปมา
ตายตรงที่เทเลยครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอานี่เอายางหักนี่ชาวชาติให้แล้วนี่
ฮะ
ชวนมาไล่เสียมันม้วนม้วนมันรู้
เออมัน
อ๋อได้ได้เครื่องนึง
มัน มันมีมันมีอหย่างฮักน้ำ
แล้วคือเทเครื่องนึงคือบ่เทเบิดรถก็จ้ะ
มันมีอหย่างฮักน้ำ
โอ้ยมีการหักไปสิ
ใช่
เออมันมีอหย่างฮักน้ำได้
เฮ้ย ให้มันตัวไปนี่ที่ชั่วบ่เห็นยังอันนี้
มันหักออกแต่มันหักจากตัวใดหัก
มันฮัก
เก็บมาใช้นี่ เบิ่งดูทางผู้เชี่ยวชาญนี่
อยู่ตรงล้อข้างพุ่นล่ะ
พัดปอบไปล่วงมาแล้วมันมาจากไหนนี่
มันอยู่ฝั่งล้อฝั่งพุ่น
เออมันตู้มันเอานะผมเพิ่นเอา
เดี๋ยวรอชมตอน ตอนเอารถคันนี้ออกครับ
เอาอีกว่าดูนะตู้นี่ พัดปอบนี่เอาบ่
ครับ รถมาจอดรออยู่ข้างนอกครับ สองคันสามคันครับ รถวิ่งสี่คันครับ เพราะเข้าได้ทีละคันครับเพราะทางมันแคบเกิน นี่ครับอาชีพรถดำก็จะได้เงินเข้าแต่ละบาทครับ รถเสียทะดันมาเสียหน้างานอีกครับ เสียชานไปพ่วงครับ ครับ แคบเกินครับ จะเอาแบตคันเสี่ยชาญมาพ่วงครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร Channel ด้วยครับ
ตอนนี้รถกำลังห้าง
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ
เจ้าของกินมาลำบากมุ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมรถเสี่ยทะเสร็จก่อนครับ รถห้างครับ รถห้าง รถห้างครับ รถห้างของแท้ครับ
ห้างแล้วของเรา
ไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ